Homesick คิดถึงบ้าน จะปากู้คนไปกึ๊ดถึงบ้านกันแบบจุกจุกไผตี้บ่ได้อยู่พะเยาก็พอเฮาหื้อหายคิดถึงเน้อวันหยุดวันว่างปิ๊กบ้านกันตัวยนะเจ้า กึ๊ดถึงบ้าน
สวัสดีเจ้า Homesick คิดถึงบ้าน EP นี่เฮาอยู่กันตีไหน ที่ร่มรื่นแล้วก็เห็นวิวกว้านพะเยาแบบนี้ เฮาอยู่กันตีวัดศรีโคมคำเจ้า หยิบได้เลยไหมกะเจ้า ขอบคุณค่ะเดี๋ยว <laughs> อันนี้เดี๋ยวเฮาจะเอาไปไหว้พระเจ้าตนหลวงกันนะเจ้า วันนี้เขาถ้าเขาเข้าไปในนี้เราจะต้องเงียบๆนิดนึงนะเจ้า เพราะว่าเราจะเป็นการรบกวนท่านอื่น หลังจากที่เฮาไหว้พระแล้วนะเจ้า นี่ อันนี้คือ <coughs> น้องเนตรอะถ้ามาวัดหลวงทีไรก็คือต้องมา มันคือยกช้างเสี่ยงทาย บ่ว่าจะเป็นการขอพรการเสี่ยงทายการทำนายอีมันเป็นความสบายใจของคนพะเยาเนาะเขาก็จะมายกนิ้วก้อยเฮ้ยยกจ้าง ด้วยแล้วกันนะเปิดก็จะมีกฎเกณฑ์และวิธีปฏิบัติเจ้าก็คือทั้งชายทั้งหญิงเลยนะเขาจะมีวิธีปฏิบัติที่แตกต่างกัน นี่ ให้นั่งคุกเข่าเหยียดปลายเท้าให้ราบกับพื้นคู่กับช้าง นั่งคุกเข่าคุกเข่าคือนั่งแบบนี้ ตั้งนะโมสามจบระลึกถึงพระคุณศรีรัตนตรัยแล้วทำจิตใจให้ผู้ชายนั่งด้านขวา ผู้หญิงนั่งด้านซ้ายของช้าง ผู้หญิงนั่งด้านซ้ายของช้าง ถูกแล้ว แล้วก็ให้ใช้นิ้วกลางขวา ยก โอเค เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเป็นอย่างนี้ ยกครั้งที่หนึ่งเรื่องที่อธิษฐานถาม ยกครั้งที่สองก็คือเป็นยกสองครั้ง อธิษฐานถามซ้ำเรื่องเดิม ก็คือถ้าเรายกครั้งแรก ถ้าเรายกยากจ้างนี่ขึ้นจะถือว่าประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเรายกครั้งที่สอง ถ้าเรายกจ้างนี่บ่ขึ้นแสดงว่าประสบความสำเร็จนะเจ้า บ่ฮู้ว่าเฮาคนบาปก่อ เฮาเข้าไปกำ ผ่อเหงื่อเม็ดเป๋นเม็ดๆ เลย หรือเรียกอีกหนึ่งได้ว่าเราเป็นคนมีพลังบุญล้นเหลือ อี้ก่า เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเฮาไปนี่กั๋นดีกว่า ทำบุญตักบาตรประจำวันเกิด ตักบาตร 108 ก็จะเป๋นซุ้มหื้อจะอี้เลย อันนี้คือเฮาต้องไปเอาเหรียญก่อน นี่เปิ้นก็จะมีเหรียญวางหื้อบริการจะอี้เลย เฮาหยิบอันนี้นะ หยิบอันตี้เปิ้นใส่ไว้หื้อแล้ว หยิบอันนี้มานะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะไปใส่ต๋ามบาตร นี่เปิ้นก็จะมีตั้งแต่วันเกิดแล้วก็ไปจนถึงเป๋นบาตรน้อยๆ จะอี้เลย นี่เป๋นประจ๋ำวันเกิด น้องเนตรเกิดวันพุธ น้องเนตรก็จะเอามาจ่ำ 17 เหรียญ อันนี้เป๋นบาตรน้อย เอาไปใส่กั๋นดีกว่า มีคนเกยบอกน้องเนตรว่า เหรียญตี้เฮาเหลือจากตรงนี้ เฮาต้องใส่ต๋ามบาตรเนี่ย หื้อครบทุกอัน ห้ามเหลือ เดี๋ยวเฮามาใส่แบบบ่หื้อเหลือกั๋นเลยดีกว่า แต่ว่าใจ้แล้วเฮาก็ต้องมาเอาคืนไว้ตรงนี้ก่อนนะเจ้า แต่ก่อนน้องเนตรเนี่ยเป๋นละอ่อน พค เนาะ พะเยาพิทยาคม อีกกั๋นนี่ก็ เวลาเปิ้นมีงานอย่างวันพระเดือเป๋นวันพระใหญ่ๆ ตี้เฮาจะมาวัดหลวงกั๋นเนี่ย น้องเนตรก็ได้มีโอกาสได้มา มากับเปื้อน มากับครอบครัว ก็คือเป๋นวัดตี้ถ้าอู้เถิงพะเยาวัดหลวงก็คือต้องเป๋นหนึ่งในนั้นตี้ทุกคนต้องนึกเถิงแบบ อ๋อ พะเยาวัดหลวง แต่จริงๆ แล้วเปิ้นจื้อวัดศรีโคมคำนะเจ้า แล้วก็คือน้องเนตรอะน่าจะได้ฮับอิทธิพลมาจากคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนเนาะ ตี้เปิ้นชอบฮ้องว่า วัดหลวง วัดหลวง พระเจ้าตนหลวง โอ้ ก็ถ้ามาหันของแต๊คือก็เปิ้นองค์หลวงแต๊ เปิ้นก็เลยจื้อว่าพระเจ้าตนหลวง นั่งพักกำอิด จริงๆ วัดหลวงเนี่ยเปิ้นมีกิจกรรมหื้อทำก็เยอะอยู่นะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นเซียมซี ยกช้างเสี่ยงทาย ไหว้พระเนาะ เปิ้นก็จะมีในนอก แล้วก็ตรงนี้จะเป๋นหลวงพ่อทันใจนะเจ้า แต่ว่าถ้าจะเซียมซีเนี่ยต้องจ่ายเงินสดเนาะ แต่ว่านี่น้องเนตรบ่ได้เตรียมเงินสดมา ก็เลยบ่ได้พาทุกคนไปดู แต่ต้องบอกเลยว่าถ้าเป๋นช่วงเทศกาลอย่างวันอาสา วันหยังก็ตี้เปิ้นมีเวียนเทียน คนนี่จะหยับหยับหยับ คนในพะเยา 800,000 คนมารวมกั๋นอยู่ตรงนี้ โอ้ อู้เล่น ก็คือคนในเมืองเนาะ คนพะเยา คนเมือง หรือคนตี้สามารถมาวัดหลวงได้ เปิ้นก็จะมา ซึ่งจะบอกว่าคนหยาบๆ ของแต๊ ต๋ามวัดเนี่ยเปิ้นก็จะมี
ขายของขายขนมขายเสื้อผ้าอย่างนี้ก็ตามปกติทั่วไป จะบอกว่าวัดศรีโคมคำสมัยก่อนกับสมัยตอนเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันในเชิงที่เป็นพัฒนาขึ้นไปเยอะนะเจ้า ก็คือถ้าอย่างสมัยแต่ก่อนเนี่ยตรงมาจะมีแหมตีหนึ่งนะที่ให้อาหารได้แล้วก็พัฒนามาบ่ได้พัฒนาแล้วก็เปิ้นขยับขยายมาฮื้ออยู่ตรงนี้นะเจ้าจะเป็นท่าน้องเนตก็เคยได้มีโอกาสเอามาฮื้ออยู่เหมือนกันเจ้าอาหารป่าและทีนี้ตอนเนี้ยน้องเนตบ่หันป้ายละว่าเปิ้นฮื้ออาหารป่าได้ซึ่งน้องเนตก็บ่แน่ใจเหมือนกันว่าฮื้อได้อยู่ก่อนะเจ้า แต่ว่าเปิ้นก็เขียนป้ายไว้ว่าอันตรายเขตน้ำลึกโปรดระมัดระวัง อันนี้ก็อาจจะเป็นแหมหนึ่งสาเหตุหรือเปล่าที่เปิ้นยังบ่ได้ฮื้ออาหารป่าแล้วเนาะนี่แหละตีเปิ้นฮื้ออาหารป่าได้บัดเดียวเปิ้นเปลี่ยนจากตรงนี้ไปฮื้อตรงนู้นมันก็จะที่น้องเนตว่า และกำเนี้ยบัดเดียวเปิ้นก็บ่มีฮื้อตีขายอาหารป่าโอ๊ยตรงนี้น้องเนตจำได้เนี่ยกันมาถ่ายรูปตัวเดี๋ยวกันน่าจะตรงนี้นะเนี่ยมาถ่ายสมัยม.3จำได้เลยมันก็เปื้อนเป็นจะนี่ตั้งกล้องก่อนนี่แล้วก็ใส่หมวกแก๊ปตรงนี้จำได้ นี่ที่ว่าเปิ้นให้อาหารป่าตะกอนปุ๊บ <laughs> วัดหลวงหรือว่าศรีโคมคำนะเจ้าเปิ้นก็ถือว่าเป็นวัดที่อยู่คู่พะเยามานานมากๆเลย ตั้งแต่น้องเนตเกิดเนี่ยจำความได้หรือว่ามีคนเฒ่าคนแก่ที่ไหนมาอู้ให้ฟังก็คือต้องวัดหลวงวัดหลวงวัดหลวง ถ้าคนไหนปีๆน้องๆคนใดได้มีโอกาสปิ๊กคืนมาพะเยาก็มากราบไหว้พระเจ้าตนหลวงกันนะเจ้าเปิ้นก็พัฒนาขึ้นมาจากนักเนาะเหมาะสถานที่เป็นสถานที่ที่เหมาะมากับทำบุญกับครอบครัวกับเปื้อนอย่างนี้ก็ได้ม่วนๆจอยๆเนาะสมัยน้องเนตก็มากับเปื้อนตัวมาคอตัวก็มามันอยู่นะ แต่ว่าบ่ค่อยได้หล่ำมาเสมอเพราะว่าบ้านน้องเนตปุ่นเนาะอยู่ดอยคำใต้นี่ก็ในเมืองแต่ถ้ามามันก็เมินอยู่ต้องมีรถใหญ่นี่เป็นคนติดแกลมแล้ว EP หน้าเราจะพาทุกคนไปกึดถึงบ้านกันตีไหน ติดตามได้ที่ Homesick คิดถึงบ้านทางช่อง What's up ทุกวันอาทิตย์เวลา2 ทุ่มตรงทางช่อง Facebook และ YouTube ติดตามกัน กด subscribe กดติดตามกด follow ไว้กันได้เลย หรือว่าถ้าใครอยากให้น้องเนตไปตามคิดถึงบ้านกันตีไหนเนี่ย ก็สามารถพิมพ์ไว้ได้ที่คอมเมนต์เจ้า แล้วน้องเนตจะตามไปคิดถึงนะบ๊ายบายนี่ทุกคนจองที่น้องเนตเตรียมมานี่ได้ใจแล้วนะ จะได้ใจตอนจะกลับแล้ว แต่ต้องบอกเลยว่าอ๋อวัดพระเจ้าตนหลวงนะเจ้าเปิ่นอยู่ติดกับถนนหลวงเนาะโอ้ my god ไปติดกับถนนหลวงเนาะถ้าใครจะไปจะมาก็ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุกันด้วยนะเจ้า ด้วยความห่วงใยจาก Homesick คิดถึงบ้าน What's up.